วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญเพราะต้องเร่งกู้ระบบสื่อสารของหาดใหญ่ให้กลับมาใช้งานได้ 100% หลังอุทกภัยส่งผลให้เสาสัญญาณหลายจุดขาดไฟฟ้า ไม่สามารถใช้บริการได้ โดยนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รักษาการเลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ประสานการไฟฟ้าและผู้ให้บริการมือถือทุกค่าย ลงพื้นที่เร่งซ่อมเสาสัญญาณ ตรวจสอบเส้นทางเพื่อเปิดระบบไฟฟ้าให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยล่าสุดสัญญาณในอำเภอหาดใหญ่เปิดให้บริการแล้วประมาณ 60% เป้าหมายสำคัญของวันนี้ก็คือทำให้ระบบสื่อสารบริเวณโรงพยาบาลหาดใหญ่และเขตที่ 8 รวมถึงพื้นที่หลักในอำเภอหาดใหญ่กลับมาใช้งานได้เต็ม 100% พร้อมกับประสานดาวเทียมไทยคมเข้าช่วยเสริม เพื่อให้แพทย์ พยาบาล และประชาชนสื่อสารได้อย่างต่อเนื่อง กสทช.ยังออกมาตรการเยียวยาให้กับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม ได้แก่ อินเทอร์เน็ตฟรี 10 GB โทรฟรี 100 นาทีนาน 15 วัน ขยายวันใช้งานให้กับลูกค้าเติมเงิน 30 วัน และเลื่อนชำระค่าบริการสำหรับรายเดือนอีก 30 วัน เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดครับ